วัสดีครับ วันนี้เอาพระเจ้าสัวนะครับ เจ้าสัวของหลวงปู่บุญนะครับ มาเปิดนะครับ เปิด เก้าร้อยพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ เลี่ยมกรอบทองไมคอนครับ ไม่ลอกครับ เจ้าสัวสองนะครับ นี่ครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับ เจ้าสัวสอง เก้าร้อยบาทรวมส่ง เก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ แบ่งปันกันไปใช้ครับ พี่ๆน้องๆครับ พระสวยครับ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ สวยๆเลยครับ แบ่งปันกันไปสะสมครับ นี่พระไว้สะสมได้นะครับ สวยๆ หลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ รุ่นเจ้าสัวสองนะครับ ยันคมชัดลึกนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ